แบบว่าเราจัดการเรื่องนี้ได้เอาชนะทุกอย่างได้บนโลกเพราะว่ามันเป็นการชนะธรรมชาติของมนุษย์
ฮะ ครับก็มาสู่ข้อคำถามที่เกี่ยวข้องกับช่วงการทำงานว่าเวลาเราจะประชุมกันเนี่ยครับตอนนี้การทำงานมันต้องมีการคุยกันมากขึ้นเวิร์กช็อปมากขึ้น
ค่ะ
อืม
นะครับ
ครับ
บรรยากาศในการประชุมเนี่ยมันก็จะมีส่วนสำคัญที่เราเวลาเราจะออกความเห็นหรือออกไอเดียอะไรเงี้ยมันก็เสี่ยงต่อการที่จะออกไอเดียแล้วมันขัดแย้งคนอื่นนะหรือความเห็นคิดเห็นของเราไปขัดแย้งคนอื่นด้วยเราจะมีวิธีในการที่แสดงความคิดเห็นอย่างไรครับไม่ให้สร้างความขัดแย้งกันในทีม
อ่า
อืมโอเคอันนี้พี่ว่ามันเป็นคำถามที่ดีเลยเนาะถ้าแบบว่าเราจัดการเรื่องนี้ได้ที่ว่าเอาชนะทุกอย่างได้บนโลกเพราะว่ามันเป็นการชนะ
ครับ อยู่นะ
ธรรมชาติของมนุษย์นะครับก็คือว่าโดยสมองของมนุษย์หรือว่าธรรมชาติของมนุษย์เนี่ย
ครับ
มันถูกกำหนดมาให้คิ
อืมอืม
ดเป็น status นี้หมายว่าเราอยู่สูงกว่าคนนั้นหรือเปล่าเราอยู่ต่ำกว่าคนนี้หรือเปล่า
ครับ อืม เคยมีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ครับ ธรรมชาติของเราเราจะไม่มองถึงว่าแบบเฮ้ยมนุษย์คือมนุษย์เท่าเทียมกันเลยคือสมองเราจะคิดเสมอว่าเฮ้ย status เขาเป็นใครนะเขาเป็นตำแหน่งสูงกว่าหรือเปล่า
ฮะ
หรือถ้าคนตำแหน่งต่ำกว่าเป็นไงครับเราก็รู้สึกว่าความกดดันอยากพูดกล้าพูดมากขึ้นนะครับหรือคนคนนั้นฉลาดกว่าหรือเปล่าเอ๊ะเขาเป็นคนฉลาดหรือไหมพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเป็นไงถ้าเราต้องแบบว่าเหมือนจะพูดความคิดเห็นกับคนที่เรารู้สึกว่าเขาฉลาดมากเราจะรู้สึกไง
อืม
ไม่กล้า
กลัว
<laughs> กลัวอะไรครับ
อืม กลัวผิด
กลัวผิดโอเคนี่ก็คืออีกหนึ่งธรรมชาติของมนุษย์นอกจากเรามี
อืม
status แล้วนะว่าเราเปรียบเทียบกับคนอื่นๆอยู่ตลอดเวลาว่าคนนั้นสูงกว่าเราหรือเปล่า
ครับ
อืม
หรือว่าเราสูงกว่าเขานะครับหรือว่าเอ๊ะเขาได้เปรียบกว่าเรามากกว่าเราหรือเปล่านะครับก็คือว่าพอมันคิดแบบนี้เสร็จมันจะกลับไปสู่การย้อนหรือ reflect ตัวเองว่าสิ่งที่เราจะพูดสิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันทำให้เกิดการดูดีหรือดูไม่ดี
อืม
หรือถูกหรือผิดนะครับและทุกคนมนุษย์เราก็คือเราก็อยากจะดูดีถูกไหมครับ
อืม
อืม
แล้วเราก็อยากจะเป็นคนที่ถูกเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ในหัวเราเราจะเกิดการประเมินซึ่งอันนี้มันไม่ใช่ความจริงเลยมันเป็นการที่หล่อหลอมเรามาว่าแบบเฮ้ยเขาเป็นผู้ใหญ่นะเราไม่กล้าเถียงเขาความคิดของเราซึ่งมันอาจจะมีประโยชน์มากเราคิดว่ามีประโยชน์มากแต่เราไม่พูดดีกว่าไม่กล้าพูดดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวพูดออกไปแล้วเราจะดูไม่ดี
อือฮึ อือฮึ อืม ครับ ครับ
หรือเราอาจจะเป็นฝ่ายผิดเนี่ยทำให้เราเงียบนะครับ
อืม อืม
อืม
โลกจะพัฒนาได้ไหมครับถ้าเป็นแบบนี้
ไม่ใช่มันต้องยาก
ยากค่ะ
มันยากใช่ครับยากมากก็คือว่าคือยิ่งสมัยปัจจุบันเนี่ย
มากใช่ไหม ครับ
พอมันมีเรื่องของ string of social เงื่อนไขทางสังคมนู่นนี่เนี่ยเรามีเรื่องราวที่อยู่ในหัวมากมายที่มันมากำหนดพฤติกรรมเรานะครับ
อืม
คำถามนี้เลยบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเราเห็นว่าเรามีความคิดเห็นนะครับแล้วก็หรือเรามีสิ่งที่เป็นไอเดียที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์และดีอย่างเงี้ยเราจะแสดงออกมันไปยังไงนะครับไม่ให้เกิดความขัดแย้งในบางครั้งเนี่ยมันเหมือนพูดออกไปแล้วมันตรงกันข้ามกับคนอื่นถูกไหมครับคืออันนี้พี่ว่าเราต้องเอาชนะธรรมชาติของมนุษย์ให้ได้ก่อนนะครับก็คือว่าสิ่งแรกเลยคือว่าตัวเราเองเราต้องกำหนดให้ได้ก่อนว่าเราเน้นที่
อืม ครับ อือฮึ
result หรือเป้าหมายของเรามากกว่าภาพลักษณ์
ครับ
อื
คือสองนี้เป็นสองสิ่งที่มนุษย์ต้อง balance กันที่ดีนะครับ
อืม
คือถ้าเรากังวลภาพลักษณ์มากกว่า เราจะกลัวความล้มเหลว เราจะกลัวถูกตัดสินว่าเป็นคน
ครับ
แบบไม่ฉลาดหรือเปล่านู่นนี่นั่นเราจะไม่ได้พูดหรือได้ทำในสิ่งที่เราต้องการจริงๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นคือให้โฟกัสที่ result นะครับทีนี้ถามว่าแล้วจะทำยังไงในสังคมคนไม่ได้มองเหมือนเราถูกไหมอาจจะถูกแบบว่าเอ้ยพูดไปตรงกันข้ามกับเขาเขาอาจจะแบบว่าไม่พอใจเราหรือเปล่า
อืม
ครับอืม
โกรธเราหรือเปล่านะครับ อันนี้คือเป็นความกังวลถูกไหม
อืม
อืม
เป็นความกังวลของเราเองส่วนตัวถูกไหมครับก็คือเรายังไม่ได้พูดออกไปเลย
ค่ะ อ่
ใช่
คือเราคิดเองหมด
า
คิดเองไง
แล้วใช่
อืมอืม
next action ถ้าเราคิดแบบนี้คืออะไร ก็คือไม่ได้พูด
อืม
ครับ
โอเคแต่สมมุติว่าต่อให้มันเป็นจริงนะว่ามันขัดแย้งกับเขาแล้วเขาอาจจะไม่พอใจใน
อืม
ครับ
สิ่งที่เราพูดนะครับแต่ถ้าเราพูดออกไป
ครับ
มันจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นต่อให้เขาพอใจไม่พอใจก็แล้วแต่หรือเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็แล้วแต่เขาก็จะมีโอกาสทำ
อะฮะ
reaction กลับมา
ใช่เพราะเขารับรู้แล้วไงอา
ใช่ทำให้เรารู้ว่าเขาเห็นด้วยไม่เห็นด้วยชอบไม่ชอบถูกไหมครับ
อา
อืม
หลังจากนั้นมันคือสิ่งที่ว่าแบบเฮ้ยเราได้ลองทำแล้วอ่ะเราจะได้จัดการต่อได้
อืม
กับสิ่งที่ว่าเรามีความคิดเห็นแล้วเราเก็บไว้
เออ
อืม
อันนั้นคือจบ
ครับ
คือจบไปแล้ว แล้วก็คืออย่างที่พี่บอกนะการแสดงความคิดเห็นมันไม่ได้หมายถึงผ่านการพูดในที่ประชุมอย่างเดียว
ครับ
คืออย่างที่เมื่อกี้เราพูดกันทั้งหมดมันคือในที่ประชุม
อืม
ถูกไหมครับ
อืม
แล้วก็คือว่ามันต้องอาศัยการเปิดใจจากอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันมันถึงจะสำเร็จ
ครับ ใช่ๆ
ถูกไหมต่อให้เราอยากจะพูดไปแค่ไหนนะครับ แต่ว่าถ้าเขาไม่เปิดใจมันก็อาจจะไม่สำเร็จ
อา
แต่ว่าถ้าเรามองย้อนกลับไปสิ่งที่เป็นเป้าหมายของเราจริงเราต้องการแสดงความคิดเห็นนั้นเพื่ออะไรเพื่อให้สิ่งหนึ่งสำเร็จถูกไหมฮะ
อืม ครับ
การแสดงความคิดเห็นจึงมีหลากหลายรูปแบบ
ครับ
ถ้าในที่ประชุมเขาไม่เปิดใจ เรามีวิธีอื่นๆอีกมากมาย การที่บอกว่าจะไปแสดงความคิดเห็นอะไรที่มันเป็น ช่องทางอื่น ๆ
ครับ
ที่มันจะเกิดประโยชน์และทำให้เป้าหมายเราสำเร็จมันมีโอกาสอื่นๆ อย่าไปมองแค่เรื่องของการที่ต้องพูดคุยหรือว่าถกเถียงกันในที่ประชุมอย่างเดียวนะครับ ถ้าพี่จะแนะนำว่าองค์กรหรือว่าทีมทำงานเนี่ยจะสร้างเรื่องของการแสดงความคิดเห็นอย่างเปิด ให้ทุกคนได้พูดแสดงความคิดเห็นได้ แล้วก็ไม่มีความขัดแย้งได้ยังไง คือว่าเหมือนมันต้องมีการ set story เนาะคือก่อนที่เราจะประชุม หรือก่อนที่เราจะทำอะไร
อา ครับ
agree กันบอกว่าทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันไหมเราจะมาทำโปรเจกต์นี้ให้สำเร็จไหมถ้ามันอันเดียวกันน่ะคือมันมีใครผิดไหมอ่ะมันก็ไม่มีทุกคนมีความคาดหวังอยากให้สิ่งนี้เกิด
ใช่ ใช่
อืม
แต่แค่ว่าอาจจะเห็นไม่เหมือนกัน เพราะว่าประสบการณ์เราต่างกันมุมมองเราต่างกัน
อืม
หรือว่าสิ่งที่เรารู้มาอาจจะมากน้อยไม่เท่ากัน
ครับ
มันเป็นโอกาสดีซะอีกว่าคนนี้พูดอะไรเราจะได้รู้ด้วยว่าอ๋อที่เขาเสนอความคิดแบบนี้นะครับ เพราะว่าเขามี thinking อะไรความคิดอะไร หรือว่าเขาผ่านประสบการณ์อะไรมา ความรู้สึกเขาคืออะไรนะครับ
อืม
เรียนรู้แล้วเราจะได้รู้ไง
ครับ
พอเราเรียนรู้เขาแล้วอ๋อเขาคิดแบบนี้ ถ้าเรารู้สึกว่าเขาคิดแบบนี้แล้วเราคิดอะไรที่ต่างไป ก็คือไปแก้กันที่ความคิดแล้วก็คือหรือมาถกกันเพื่อว่าอ๋อความคิดของคุณที่รู้มาเนี่ยเราคิดไม่เหมือนนะ เพราะว่าเราไปเจอเรื่องอะไรมา
อืม
อืม
มันเกิดการแชร์กันแล้ว
อืม
พอเกิดการแชร์กันเสร็จเนี่ยมันเหมือนเปิดโลกอีกฝั่งหนึ่ง
ครับ
ครับการ open mind ก็จะเกิดขึ้นนะครับ
ครับ ซึ่งดีซะอีก
อืม
ดีซะอีกในการที่จะบอกกันว่าเราคิดต่าง
อืม
อืม
เนาะ
ใช่
ดีกว่าว่าทุกคนคิดเหมือนกัน
ครับ
อืม
และการที่คิดเหมือนกันจริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้นำไปสู่เป้าหมายที่ถูกต้องก็ได้พากันไปทางไหนก็ไม่รู้ก็เป้าหมายก็ไม่สำเร็จ
ใช่ ใช่ มันเป็นศิลปะแห่งการคิดต่าง
ครับ
คือถ้าพี่จะเลือกการทำงานกับใครสักคนหนึ่งนะพี่จะเลือกคนที่พี่ไว้ใจแต่เขาคิดต่างจากพี่
โอ้ ดีนะ
ใช่ครับ คือองค์กรเนี่ยคือองค์กรทุกองค์กรถ้าอยากจะประสบความสำเร็จหรือว่า
อืม
move ไปข้างหน้าแตกต่างจากที่อื่นเนี่ยองค์กรหรือผู้นำนะครับต้องช่วยสร้างระบบนี้เกิดขึ้นในองค์กรก็คือสร้างให้มันเป็น
อืม อืม อืม
norm เลยและตัวเขาเองเนี่ยต้องเป็น
อืม
role model ของการที่ว่ากล้าแสดงความคิดเห็นและให้คนกล้าแสดงความคิดเห็นในขณะเดียวกันต้องเปิดใจด้วยนะครับคือจะบอกให้ทุกคนสร้างความแสดงความคิดเห็นแต่ตัวเองไม่เปิดใจ
อืม
อืม
อย่างนี้ไปด้วย
ครับ
ก็ไม่เกิด
กันไม่ได้ใช่ครับ
ลองแชร์กันมาดูนะครับว่าเวลาเราทำงานเราชอบทำงานกับคนที่คิดต่างหรือว่าคิดเหมือนกัน
อืม
นะครับอันไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเป้าหมายมัน
อืม
achieve มากกว่ากันนะ
หรือว่าใครที่มีประสบการณ์ที่ต่างจากที่พี่น็อตเล่าหรือว่ามีอะไรที่เอามาแชร์กันส่งเข้ามาได้เลยนะคะเราจะ
อืม
ใช่
ได้แลกเปลี่ยนกันด้วยค่ะ
ครับหรือสั้นๆนะครับจะทำให้เรื่องนี้สำเร็จคือเราต้องเอาชนะความเป็นมนุษย์ของเราให้ได้
ครับ อืม
ก็คือว่าในความคิดต่างมองให้มันเป็นเรื่องสนุกนะครับมันไม่ใช่เรื่องของการเสียหน้าดูดีหรือดูไม่ดีนะครับคือมันเป็นการที่ว่าเราได้บอกสิ่งที่เรารู้แลกเปลี่ยนกับคนอื่นแล้วเราจะเหมือนมีแต่สิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาแต่ถ้าเราไปยึดติดว่าเฮ้ยฉันจะดูดีหรือฉันจะดูไม่ดีมันคืออีกเรื่องนึง
เออเออจริงจริง จริง อืมอืมอืม อืม มันจะไม่ไปไหน
การที่เขาคิดต่างเราก็จะมากังวลแต่ว่าเอ้ยคนนี้เห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับฉันฉันไม่ชอบเขา
ครับ ครับ
อืมอืม
ครับ
มันไปอีกเป็นอีกเรื่องแล้วทั้งที่เรามีเป้าหมายเดียวกันครับ
ครับ ครับผม
อืม
ลองดูนะครับ